อ๋อวันนี้มาไหลมองพี่น้องเลย มาเบิ่งไปน้ำกันมาลุ้นไปน้ำกันว่ามันสิมานหรือสิบ่มาน ไหลเบิ่งมองมื้อนี้ เอ้ยห้วยขึ้นมาก็ถึงแล้วพี่น้องนี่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  นับโตไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิได้จักโต นับเบิ่ง ได้จักโต ตัวเดียวคือแล้วเลย แน่แล้วนี่ ถึกแล้ว พี่น้องถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องถืออีกแล้วเอ้า เอ้าเอ้าเอ้าขาดเลย นับซอยกันเด้อพี่น้องนับซอยกันเด้อเลยจักโตแล้วนี่ เบิ่งสิได้จักโต เดี๋ยวนี่ เอาเอาอีกแล้ว อ้าว อ้าว โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ เออ โอ้สองบาทนี่ ท่านจะบอกแล้วลงแก่งบ่จัก อ้าว
ตัวใหญ่นะ
จักโตแล้วนะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวสองโอ้โอ้หมานเติบอยู่ ตกมากก็ได้ มองปีนเลยเนี่ย เฮ้ย เบิดละบ่ โอ้โอ้เกือบไป เกือบมุ่งไปเกือบมุ่งไป เกือบมุ่งขาดนี้พี่น้องเอ้ย